สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวท้องถิ่นแม่ฮ่องสอน จากทางต้นว่านทีวี พบกับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะ 3-4 วันที่ผ่านมาค่ะฝนตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดเวลานะคะ ส่งผลทำให้น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมไร่นาของพี่น้องชาวบ้านในเขตตำบลหมอกจำแปหลายพื้นที่นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะสถานการณ์ความคืบหน้าเหตุน้ำแม่สงาล้นทะลักท่วมนาชาวบ้าน และสะพานสู่ตองเป้ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับความเสียหายสะพานทรุดนะคะ จึงทำให้ต้องประกาศปิดสะพานชั่วคราวค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมสะพานซูตองเป้ในวันนี้นะคะ วันที่ 15 สิงหาคม
เพราะว่า เรายังรอ
2558 พระประหลัดจิตพัฒน์อัคคปัญโย
น้ำลดลง
สวนธรรมภูสมะได้เจริญพรว่า ตอนนี้ความเสียหายยังประมาณไม่ได้ ต้องรอให้ระดับน้ำลดลงก่อน จึงจะทราบว่าส่วนไหนของสะพานบ้างที่เสียหาย แต่ส่วนที่เสียหายที่ทราบตอนนี้คือ ส่วนสะพานข้ามน้ำฝั่งทางสวนธรรมภูสมะ ซึ่งเสาต่อหม้อทรุดประมาณ 80 เซนติเมตรค่ะ คาดว่าส่วนนี้น่าจะได้รื้อ เพราะน้ำเซาะตลิ่งพัง ในช่วงนี้จึงต้องประกาศปิดสะพานสู่ตองเป้ชั่วคราว ห้ามนักท่องเที่ยว และศรัทธาเดินผ่านสะพาน และงดการบิณฑบาตเพราะกระแสน้ำอย่างเชี่ยวแรง เสาสะพานทรุดเกรงจะเกิดอันตรายได้สำหรับแนวทางการซ่อมแซมสะพานนั้น ต้องรอให้ระดับน้ำลดลงก่อน จึงจะได้มีการปรึกษาร่วมกับหลายหน่วยงาน ว่าจะต้องซ่อมแซมสะพานอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะพระอาจารย์คะความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ความเสียหายยังประมาณไม่ได้เพราะว่า เรายังรอ น้ำลดลงก่อนเมื่อน้ำลดลงไปแล้วก็จะเห็นว่าส่วนไหนที่เสียหายบ้างแต่ที่เรามองเห็นในตอนนี้เนี่ยในส่วนสะพานก็คือส่วนสะพานข้ามน้ำ ส่วนสะพานข้ามน้ำ ฝั่งทางวัด ตรงตอม่อทรุดลงไปอยู่ประมาณ80เซน ซึ่ง น่าจะ ตรงนี้น่าจะได้รื้อ เพราะว่าน้ำเซาะ ลงมาเซาะตลิ่งพังไป ตัวตลิ่งเนี่ยเมื่อทำใหม่ๆในห่างประมาณสัก3เมตร น้ำเซาะลงมาเรื่อยๆก็ ทำให้ ตอม่อคอสะพานนั้นทรุดลงไป ทรุดลงไปแล้วตอนนี้ถ้าจะเดิน หรือจะ ไปบิณฑบาตก็ ยังไปไม่ได้เพราะว่า น้ำเองก็ยังแรงอยู่ยังไหลแรงอยู่เซาะคอสะพานไปเรื่อยๆ ส่วน ที่จะ บูรณะหรือซ่อมแซมนั้นเราต้องดู หลังน้ำลดอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็ต้องปรึกษาหารือ จากหลายหน่วยงานซึ่งเมื่อวานนี้ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดทาง รองผู้ว่าก็เข้ามา ตรวจสอบ พื้นที่แล้วว่า หลังน้ำลดเราก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไง เจริญพร
ค่ะตอนนี้นี่ประกาศปิดชั่วคราวใช่ไหมคะ
ประกาศปิดชั่วคราวก็เพราะว่าถ้าหาก ช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะเดินเข้ามา นักท่องเที่ยวอาจจะเดินมาเที่ยว ก็เลยกลัวเป็นอันตราย สำหรับตัวสะพานตรงข้ามน้ำก็เลย ทางททท.ทำป้าย มาปิดไว้ทั้งสองข้างเพื่อไม่ให้ นักท่องเที่ยวเดินผ่านเข้าไปกลัวจะเกิดอันตรายจากการ สัญจรไปมา
สำหรับทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้แจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มโดยนายเพิ่มวิทยากันททรงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รายงานสถานการณ์พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากจำนวน3อำเภอได้แก่อำเภอปายน้ำจากแม่น้ำปายไหลเข้าท่วมรีสอร์ทเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจำนวน3รายและสามารถนำรถจักรยานยนต์ขึ้นจากน้ำได้จำนวน5คันถูกน้ำพัดสูญหายจำนวน4คัน อำเภอปางมะผ้าน้ำป่าไหลหลากเข้าบ้านเรือนราษฎรจำนวน3ตำบล12หมู่บ้านพื้นที่การเกษตรเสียหาย500ไร่นาข้าวเสียหาย200ไร่และอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนน้ำในลำห้วยล้นเข้าพื้นที่การเกษตรจำนวน3ตำบล10หมู่บ้านสะพานขาด1แห่งไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเร่งสำรวจมูลค่าความเสียหายเพื่อประเมินการให้ความช่วยเหลือต่อไป จึงได้แจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งพืชผลทางการเกษตรและขอให้เก็บข้าวของนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปไว้บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยถ้าหากว่าประสบภัยพิบัตินะคะสามารถแจ้งได้ค่ะที่สายด่วน1784ตลอด24ชั่วโมง ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วงระหว่าง 3-4 วันที่ผ่านมาซึ่งมีฝนตกหนักตลอดเวลานะคะส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในเขตของพื้นที่การทำกินของชาวบ้านหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะช่วงระหว่างนี้ค่ะทางปภ.จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังการเกิดอุทกภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ